สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของความใจร้อนเนี่ยหลายคนก็คงจะคิดถึงภาพของคนที่ทำอะไรแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับทำพังทำเละนะครับหรือไปมีเรื่องกับคนอื่นเขาไปทั่ว สร้างแต่ความเดือดร้อนเพราะตัวเองเนี่ยใจร้อนตลอดเวลานะครับแล้วก็มักจะได้ยินผู้ใหญ่บอกเฮ้ยใจเย็นๆ ทำอะไรเนี่ยอย่าใจร้อนเดี๋ยวมันเสียเดี๋ยวมันพังนะครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาเล่าประสบการณ์ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองแบบคนใจร้อนให้คุณฟัง ความใจร้อนมีข้อดีอย่างไร แล้วถ้าคนไหนที่ใจร้อนมีคนบอกว่าคุณใจร้อนมาก คุณลองฟังคลิปนี้เดี๋ยวเผลอๆคุณอาจจะได้วิธีในการพัฒนาและวิธีในการคิดว่าจะทำยังไงให้ความใจร้อนของคุณมันกลายไปเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มหาศาล เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ใจร้อนมาก มากมากเลยแหละตั้งแต่เด็กยันปัจจุบันเนี่ยมีแต่จะใจร้อนขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหาก นะครับแต่หลายคน ทำไมเห็นผมเป็นคนใจเย็น ทั้งที่จริงๆนี่ผมใจร้อนมากนะฮะ แล้วเด็กๆเนี่ย ก็ผมก็เหมือนทุกคนนั่นแหละครับที่มีคนมาบอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆสิ ไอ้เลขตรงนี้ทำไม่ได้ก็ใจเย็นๆเล่นเปียโนตรงนี้กดไม่ได้ก็ใจเย็นๆค่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ได้เอง หรือถ้าเราวาดรูปตรงนี้วาดผิดนิดนึงเราก็ฉีกทิ้งอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยเสียดายใจเย็นๆหน่อย หรือถ้าเราทำเลขอย่างเงี้ยแล้วเราแบบคิดเร็วไปสะเพร่าใจร้อนเกินอ่ะพลาดตอบผิดอีกนะครับก็มีคนมาบอกผมเนี่ยใจเย็นๆใจเย็นๆนะเดี๋ยวมันก็ได้ แต่ผมไม่ฟัง ทำไมรู้ไหมฮะ ผมก็เป็นคนที่มีคำถามกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าไอการที่เขาบอกให้เราใจเย็นใจเย็นแล้วมันจะ วาดรูปสวย ใจเย็นแล้วมันจะทำได้จริงเหรอ มันเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้น ผมก็คิดอยู่ในหัวนะครับแล้วแทนที่ผมจะคิดว่าเราจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใจเย็นได้ด้วยวิธีอะไร ผมกลับคิดตรงข้ามครับเราจะใช้ความใจร้อนของตัวเองให้มันเป็นประโยชน์ได้ยังไง คือคิดไม่เหมือนกับคนอื่นเขาไปเลยตั้งแต่แรกนะครับ แล้วผมก็มามองดูว่าโอเคข้อเสียของมันเนี่ยคือเราทำเลขไม่ถูกจริงเปียโนบางทีเราก็เล่นแล้วมันก็พลาดแล้วเราก็โมโหจริง เราก็วาดรูปบางทีเราไม่ชอบเรา ฉีกทิ้งจริง มันมีจริงๆเป็นปัญหาจริงๆ ต้องยอมรับปัญหาก่อนแล้วพอเรายอมรับได้ต้องค่อยแก้เพราะบางคนใจร้อนแต่ไม่ยอมรับปัญหาตัวเอง เช่น สมมุติมีรถขับปาดหน้าเราไล่บี้มันเลยบีบแตรไล่บี้มันเลย ใจร้อนมันเกิดปัญหาอาจจะชนอาจจะออกมาชกต่อยกันนะครับแต่สุดท้าย ความใจร้อนที่อยู่ในหัวมันก็บอกว่าฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิดฉันทำงี้แหละ แต่มันไม่ได้ดีกับคุณนะครับ นั่นน่ะคือปัญหา ดังนั้น คุณใจร้อนได้แต่คุณต้องยอมรับปัญหาก่อนเพื่อที่คุณจะหาวิธีแก้มันด้วยความใจร้อนของคุณนี่แหละ นะครับงั้นคนใจร้อนที่ไม่ยอมรับปัญหานั่นน่ะคือคุณเป็นคนใจร้อนระดับล่าง ไม่เก่งแต่คุณต้องพัฒนาได้มากกว่านั้นเด็กๆผมเริ่มจากการยอมรับปัญหาก่อน พอรู้ว่าเป็นปัญหาผมจึงหาทางพัฒนา และสิ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดนั้นทั้งหมดว่าความใจร้อนก็เป็นประโยชน์ได้มันคือวันที่ผมทำการทดลองวิทยาศาสตร์โดยการเอาแว่นขยายมาเผาใบไม้เล่น มาเผาใบไม้มาเผากระดาษทิชชู่เล่นแค่นั้นเลย แล้วแวบที่เข้ามาในหัวผมตอนนั้นก็คือความคิดหนึ่งว่าเฮ้ย ดวงอาทิตย์เนี่ยมันร้อนมาก เรารู้ว่ามันสามารถที่จะเผาป่า เผาอะไรให้ความร้อนให้พลังงานแก่โซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้ได้ แต่ ความร้อนเหล่านั้นน่ะเมื่อเราต้องการจะให้มันเผาอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างหน้า มันไม่ได้แฮะเราเอาใบไม้มาวางกลางแดด ใบไม้มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละไม่เกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อเราเอาเลนส์รวมแสงแว่นขยายมารวมแสงตรงนั้นมันไหม้แฮะ ตรงนั้นมันจุดประกายให้ผมอย่างหนึ่งครับ อย่างแรก ความร้อนของดวงอาทิตย์มันเป็นความร้อนที่ยิ่งใหญ่มีไม่จำกัดพลังงานสูงมากเหมือนกับความใจร้อนของเรานี่แหละ แต่ถ้าเกิดคุณควบคุมมันไม่ได้มันจะไปเผาป่าเผาอะไรก็ไม่รู้คนอื่นก็จะร้อนโดยใช้เหตุเกิดความเดือดร้อนไปทั่ว และของแบบนั้นคุณไม่ได้ต้องการ คุณต้องการให้มันเผาเฉพาะไอ้ใบไม้ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย ดังนั้นเนี่ยมันจึงเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาก็คือถ้าผมยังคงใจร้อนโดยสเปะสปะแบบนี้ไม่มีวิธีอะไรเฉพาะเจาะจงผมก็จะทำร้ายคนรอบข้างผมก็จะทำให้สิ่งรอบข้างมันพัง เกิดปัญหาขึ้นมาได้ดังนั้นสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือสร้างไอ้เลนส์แว่นขยายของตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะเอาความใจร้อนไปโฟกัสอยู่ที่จุดจุดหนึ่งให้ได้ผลที่เราต้องการแถมไม่ใช่ผลธรรมดาด้วยนะมันเป็นผลที่สุดยอดมากเพราะว่ามันเป็นการรวมเอาพลังงานทุกอย่างมาไว้ที่จุดเดียวกัน พอผมคิดได้ดังนั้นแล้วเนี่ยคือเหมือน มีความสุขมากเพราะว่าเห็นแนวทางแล้วว่า เราจะพัฒนาตัวเองแบบเด็กใจร้อนได้ยังไง แล้วเราจะเอาชนะผู้ใหญ่ที่มาพูดบอกว่าให้เราใจเย็นได้ยังไง และผมเป็นคนที่คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลตั้งแต่เด็กดังนั้นมันจึงมีความสุขมากที่เราสามารถคิดว่าอันเนี้ยมันทำให้เราเข้าใกล้ความเป็นศูนย์กลางจักรวาลมากกว่าเดิมอีกแล้วมันดีซะด้วยไม่ใช่ดีเฉพาะกับตัวเองนะคุณก็จะไม่ทำลายคนอื่นด้วย นะครับ พอคิดได้อย่างนี้หลังจากนั้นผมมามองเลยครับว่าความใจร้อนเนี่ยที่คนอื่นเขาว่ากันไม่ดีอ่ะ มันมีอะไรดีมั่ง เพียบ อย่างแรกคือมันทำให้คุณมีพลังเยอะมากแบบไม่สิ้นสุด คุณจะไม่เหนื่อยง่าย ไม่ท้อง่าย นะครับ อะไรที่คนอื่นเขายอมแพ้คุณก็จะไม่ยอม อะไรที่คนอื่นเขารู้สึกว่าอู้มันยากจัง ไม่ไหวแล้ว ไม่ทำดีกว่า คุณก็จะมีพลังทำต่อได้ หรือการที่คุณโดนกดดันจากทุกทิศทุกทาง เอ้ยนั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ได้นะครับ คุณก็จะไม่ยอมแพ้คุณจะลุยมันต่อไป ซึ่งนี่คือข้อดีข้อที่1ของความใจร้อน พลังงานคุณจะสูงมาก แต่แน่นอนมันขึ้นกับระดับความใจร้อนของคุณ ถ้าคุณทำไปแป๊บหนึ่งแล้วคุณไม่เอาแล้วเนี่ย คุณเป็นคนใจร้อนที่กระจอกมาก ยังไม่เก่งเลย ยังไม่ใจร้อนพอ แต่ไปคิดว่าตัวเองเป็นคนใจร้อน แต่คือคุณไม่ได้ใจร้อน คุณเป็นคนขี้แพ้ นะครับ ใจร้อนนิดเดียวที่เหลือก็ขี้แพ้ มันพัฒนาตัวเองไม่ได้ นะครับ ดังนั้นต้องเป็นใจร้อนที่ร้อนให้สุด ไปให้สุดทาง ผมก็จะแบบนั้นเลย ไม่มียอมแพ้ ไม่มีย่อท้อ ไม่มีท้อถอย ไปให้หมด นะครับ นี่คือข้อดีข้อแรกของมัน ข้อดีข้อที่2คือคุณจะ สามารถทำอะไรได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ไม่ยอมแพ้นะ ต่อเนื่องเรื่อยๆ แบบคิดมาวนเรื่องเนี่ยจะทำอีก จะทำอีก ทำอีกไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณพอใจ ความใจร้อนอ่ะพลังมันมหาศาลขนาดนั้นนี่แหละ นะนี่คือในแง่ดี แต่ถ้าในแง่ร้ายคุณคุมมันไม่ได้มันระเบิดตุ้มไปรอบข้างอันนี้ก็เกิดปัญหากับคนอื่นมาได้นะครับ ทีนี้คำถามก็คือคุณรู้แล้วแหละมันดีจริง แล้วผมทำยังไงในการควบคุมความใจร้อนของตัวเอง เพราะว่าเวลามันใจร้อนเนี่ยเหมือนพลังงานมันสเปะสปะมันไม่ไปที่จุดจุดเดียว คุณต้องกำหนดเป้าหมายครับ การมีแว่นขยายอันหนึ่งมันคือการกำหนดเป้าหมาย นั่นก็คือเผาไหม้ไอ้ใบไม้จุดนี้ให้มันไหม้ให้ได้ คุณมีความใจร้อนแล้วคุณเหมือนคุณมีขุมพลังงานของจรวดแล้วอะ ต่อไปคุณก็จะต้อง ทำให้จรวดมันพุ่งไปทางใดทางหนึ่งที่คุณต้องการ ไม่งั้นมันสเปะสปะมันก็ตกอยู่ตรงนั้น ดังนั้นคุณต้องกำหนดเป้าหมายคุณให้ชัดเจนในใจคุณให้ได้เลย ยกตัวอย่างของผมเช่นอะไร ผมจะเล่นเปียโนเพลงนี้ให้ได้ นั่นคือการกำหนดของผม แล้วผมมีพลังงานที่จะเล่นมันไม่จำกัดซะด้วย บางคนเนี่ยซ้อมแป๊บเดียวเบื่อละ ไม่เอาละ ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งครูสอนเสร็จกลับบ้านไม่เล่นมันละ เซ็ง แต่นี่ไม่ใช่ เพราะเป้าหมายผมตั้งไว้แล้วว่าจะเล่นเพลงนี้ให้ได้ ไม่ว่ามันยากแค่ไหนจะเล่นมันให้ได้ ทีนี้พอตั้งเป้าหมาย มีพลังงานแล้ว จากพลังงานทำยังไงให้ไปสู่เป้าหมาย ต้องตั้งเป้าหมายรอง ร่วมด้วย เช่น เพลงเนี้ย ถ้าเล่นรวดเดียวทั้งเพลงอ่ะ มันเล่นไม่ได้หรอก มันยาก มันเยอะ เป้าหมายเราคือเล่นให้ได้ทั้งเพลง แต่มันทำไม่ได้ ดังนั้นเราต้องมาแบ่งซอยย่อย บรรทัดนี้ใช่ไหม เราเล่น1บรรทัดก่อน วนมัน1บรรทัด วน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 จนได้อ่ะ เล่นมือนึงแล้วก็เล่น2มือวนจนได้หลังจากนั้นก็ไปแบ่งบรรทัดที่2นะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆอันนี้คือวิธีของครูนะ ครูผมก็สอนอย่างนี้แหละเราเล่นเฟรสนี้ก่อนเล่นทั้งเพลงไม่ได้ก็เล่นตรงนี้ก่อนเล่นมือซ้ายกับมือขวาพร้อมกันไม่ได้ก็เลือกสักมือก่อนมือขวาอย่างเดียวก่อนหลังจากนั้นก็หัดมือซ้ายแล้วมันมารวมกัน มันก็ดูเป็นวิธีที่แบบเหมาะสมแต่ตอนนั้นเนี่ยด้วยความใจร้อนด้วยความมีตัวเองเป็นศูนย์กลาง ผมไม่เห็นด้วยกับครู ไม่เห็นด้วยเลยนะครับเพราะมันไม่ใช่วิธีที่มาจากตัวเอง ดังนั้นคนไหนที่เป็นคนแบบผมเช่นเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลข้าพเจ้าต้องเก่งที่สุดและข้าพเจ้าต้องใจร้อนมากๆไม่สนใจด้วยว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณ ต้องได้คำตอบนั้นมาจากตัวเอง และถ้าใครที่เป็นผู้ปกครองเป็นครูของคนที่มีลักษณะแบบนี้คุณอย่าป้อนคำตอบให้เขา คุณต้องพูดยังไงก็ได้ให้เขาพูดคำตอบนั้นออกมาจากตัวเองและนั่นคือวิธีการดูแลเด็กแบบนี้ที่ถูกต้อง ซึ่งทุกคนมันไม่ได้เป็นแบบผมนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่ดวงดีมากก็คือของแบบนี้คิดได้เองโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกเดี๋ยวเราคิดได้ แต่บางคนน่ะมันไม่ใช่แบบนั้นบางคนคุณต้องบอกเขาอ้อมๆ ให้เขามีต้นทุนในการคิดได้แล้วสุดท้ายเขาจะคิดออกมาได้แล้วได้คำตอบมาจากตัวเองแล้วเขาถึงจะเชื่อแบบนั้นแล้วเขาจะเชื่อว่าเขา คิดขึ้นมาเองเขาจะไม่เชื่อว่าคุณเป็นคนบอกด้วย จนกว่าจะถึงระดับหนึ่งซึ่งเขาจะยอมรับว่าอ๋อเออว่ะคุณก็บอกเขาแล้วนะ แต่ตอนนี้เขาไม่เชื่อพอเขาได้พิสูจน์เขาถึงเชื่อมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ดังนั้น อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดคุณไม่สามารถคิดเองได้ อย่างนี้แล้วมีคนสอนแล้วมันไม่ได้เนี่ยวิธีการสอนต้องเปลี่ยนไม่ใช่การบอกคำตอบไม่ใช่การบังคับให้ทำเพราะถ้าทำแบบนั้นคนใจร้อนมันจะไม่เอา จะไม่ยอมรับคุณ นะครับ นี่ก็คือวิธีในการบอกนะแล้วเป็นวิธีในการคิดของผมที่ว่าทำยังไงเราถึงจะกำหนดเป้าหมายแล้วเผลอๆเวลาเรากำหนดเป้าหมายได้เรามาซอยหาวิธีที่จะเดินไปถึงเป้าหมายนั้นเป็นขั้นๆลำดับขั้นแล้วแต่ละวิธีที่เราตั้งมาแต่ละขั้นเนี่ย นะฮะมันอาจจะเป็นบังเอิญเหมือนกับที่คนอื่นแนะนำก็ได้แต่คุณไม่ต้องยอมรับมันไม่เป็นไร ให้คุณคิดด้วยตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ในอนาคตเนี่ยคุณจะต้องเจอกับปัญหาเหล่านี้อีกมากมายมหาศาลที่คุณจะต้องเป็นคนคิดวิธีด้วยตัวเอง คนที่คอยบอกคุณเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับคุณตลอดชาติ และเผลอๆก็บอกคุณได้แค่แบบเดียวเช่นครูเปียโนของผมอาจจะบอกผมได้แค่เรื่องการเล่นเปียโนแต่สมมุติว่าเรื่องการแพทย์อ่ะ ผมไปเจอปัญหา โรคอะไรแปลกๆโรคหนึ่งครูเปียโนผมก็บอกผมไม่ได้ว่าต้องทำยังไง ผมก็ต้องคิดเองถูกไหม หรือด้านการเงินผมก็ต้องคิดของผมเองนั่นแหละไปฟังคนนั้นคนนี้มาก็ได้แต่สุดท้ายก็ต้องคิดเองนั้นมันจะดีกว่าถ้าคุณหัดคิดวิธีเหล่านั้นด้วยตัวเอง นะครับ และถ้าคุณคิดไปถึงอีกขั้นหนึ่ง ไม่ใช่แค่คุณใจร้อนอย่างเดียวละคุณใจร้อนแบบมีเป้าหมายมีการแบ่งขั้นตอนเป็นระบบระเบียบแล้วต่อมาความใจร้อนนั้นคุณต้องมีความใจร้อนอีกประเภทหนึ่ง คือการสุมไฟให้ตัวเองจากคนภายนอก ตรงเนี้ยมันคืออะไร ผมเคยคิดนะ ว่า ถ้าเราเอาแว่นขยายอันหนึ่งมาเผาไหม้จุดจุดหนึ่งมันก็ร้อนมันก็ไหม้ได้แหละ แต่คุณลองดูสิเลเซอร์ ยิงทีเดียว คอนกรีตระเบิดไปได้เลยไอ้แสงไฟจากดวงอาทิตย์เอาแว่นขยายมันหินไม่ระเบิดมันไม่ขนาดนั้นทำไมมันเป็นแบบนั้น มันมีอะไรที่จะเพิ่มพลังให้มันสูงกว่านั้นไหม เพิ่มพลังโดยการใช้ สิ่งรอบข้างสิ่งภายนอกเลเซอร์เนี่ยมันทำด้วยการใช้อย่างอื่นมาสังเคราะห์มากมายเลยนะที่มันได้แสงเข้มข้นขนาดนั้น ผมก็คิดเลย สมมุติว่า ผมคิดขั้นตอนในการไปถึงเป้าหมายเรามีเป้าหมายจะเล่นเพลงนี้ให้ได้ เรามีวางขั้นตอนไปแล้วถ้าเราทำไปสักพักหนึ่งขั้นตอนมันไม่ดีมันไม่เหมาะสม แต่มันมีคนเคยคิดขั้นตอนพวกนี้ที่มันได้ผลไปแล้วนั่นคือใครฮะ ครูเราเอง ดูซิครูทำไงครูจะบอกยังไงเราคิดของเราไว้แล้วนะแต่ครูบอกยังไงเราลองดู ถ้าลองแล้วมันดีเอามันมาผสมกับความคิดเรา แล้วมันจะดีขึ้น เป็นไงเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ เกิดการยอมรับฟังคนอื่นไปในตัว โดยที่คุณยังเป็นคนใจร้อนเหมือนเดิมนี่แหละคุณไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะ คุณยังคงเป็นศูนย์กลางจักรวาลอยู่นี่แหละแต่คุณรู้จักใช้สิ่งรอบข้างให้มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองเต็มๆเลยคุณยังใจร้อนเหมือนเดิมเปี๊ยบไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อย นะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดได้เป็นขั้นขั้น ขั้นเอาไฟคนอื่นมาใส่ตัวเอง และบางกรณี ที่คุณรู้สึกว่าไฟคุณมันจะมอดหรือมันไม่แรงพอ คุณไปหาแหล่งไฟภายนอกครับเอามาสุมคุณเยอะๆให้คุณใจร้อนให้มันฮึกเหิมมากกว่าเดิม นะ นี่คือเป็นสิ่งที่ รู้สึกว่ามันค่อนข้างใช้ได้คุณกำหนดเป้าหมายชัดเจนนะครับ บางคนอาจจะไม่เห็นภาพเพราะอันนี้เปียโนเราก็ว่าได้แล้วเราไม่เล่นเปียโนล่ะ เราอยากจะทำข้อสอบล่ะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาสอบเราอีกสัก3เดือนเราจะสอบ มันจะทำไงจะตั้งเป้าหมายให้แบบสอบได้แล้วยังไงต่อ อย่างนี้คุณก็อาจจะต้องมีการตั้งว่าแล้วคุณจะต้องอ่านอะไร อ่านเฉยๆไม่เพียงพอครับคุณจะต้องอ่านด้วยความมีไฟแล้วก็อ่านมันเต็มที่ด้วยพลังที่คุณมีแล้วไม่หมดกลางคันนะครับแต่ว่า คุณไม่ได้เกิดมากับการที่คุณมีไฟไม่สิ้นสุดถูกไหม มันจะต้องมีบางเวลาที่ไฟคุณมอดลงแต่คุณจะต้องทำยังไงให้มันจุดติดขึ้นตลอดเวลา นะครับอย่างของผมเวลาอ่านหนังสือเนี่ย คุณลองคิดดูสิครับคุณอ่านได้นานเท่าไหร่ ที่คุณจะยังมีไฟเหมือนเดิม บางคนบอกว่าเฮ้ยเรานั่งอ่านหนังสือ3ชั่วโมง3ชั่วโมงคุณนี่ไฟเต็มหรือเปล่า ถ้าถามผมนะผมไม่ได้ไฟเต็มตลอด3ชั่วโมงนะครับดังนั้นผมจึงอ่านหนังสือแบบที่ผมตอนหลังมารู้ว่ามันเรียกว่า Pomodoro Technique ก็คือผมสังเกตตัวเองเลย อ่านแล้วเต็มที่สมาธิตัวเองเริ่มหลุดเมื่อไหร่เริ่มคิดถึงเรื่องอื่นเมื่อไหร่ของผมโดยประมาณก็คือประมาณ20นาทีถึงครึ่งชั่วโมงและตอนนั้นผมจะหยุดอ่านทันทีเพราะว่าอ่านต่อไปไม่ได้อะไรขึ้นมา แล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นแป๊บหนึ่งสัก 2-3 นาทีแล้วกลับมาอ่านใหม่ แล้วพออ่านไปสักพักหนึ่งสมาธิหลุดเอาใหม่เอาไปทำอย่างอื่นแล้วกลับมาใหม่ทำอย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับมันทำให้การพักผ่อนเป็นการเติมเชื้อไฟเข้าไปในตัวทำให้เรามีแรงกลับมาอ่านมันเหมือนเดิม อย่างนี้แหละนะครับ แล้วคุณลองดูถ้าคุณเอาไปออกกำลังกายจะเกิดอะไรขึ้น ในช่วงเวลาสมมติว่าคุณวิ่งเนี่ยช่วงเวลาที่คุณเหนื่อยที่สุดเนี่ย ถ้าเป็นคนทั่วไป ที่ไม่ได้ใจร้อนมันจะช่างมันเหนื่อยแล้วพอพัก แต่ไอเนี่ยไม่ พอเหนื่อยเต็มที่ใช่ไหมจะเอาต่อจะเอาชนะไอ้ตรงนี้ให้ได้เพราะเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะเอาชนะมันให้ได้นะครับบางคนตั้งเป้าหมายจะมาราธอนแต่ผมตั้งเป้าหมายว่าจะชนะตัวเองให้ได้ ชนะความเหนื่อยของตัวเองทำต่อให้ได้ นะครับมันก็จะเกิดเป็นสิ่งที่ เราเห็นภาพชัดเจนมากๆนะครับแล้วพอคุณทำไปอย่างนี้เรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ หนึ่งคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆคุณจะไม่ย่อท้อคุณจะพยายามจนสุดทางไม่ว่าคุณจะอะไรเพราะตอนนี้คุณตั้งเป้าหมายเป็นมันจะเริ่มสนุกแล้วกับความใจร้อนของตัวเองที่เราทำยังไงเราก็ไม่ยอมแพ้เราก็จะลุย เสร็จปุ๊บพอเราทำได้อย่างนี้เรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณก็คือคนอื่นจะเริ่มเห็นว่าคุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อคุณเป็นคนที่มีพลังบวกเยอะ นะครับอยู่ใกล้คุณแล้วมันจะได้พลังงานพวกนั้นไป นะฮะและความใจร้อนไม่ใช่ความหยาบคาย ไม่ใช่การด่าทอไม่ใช่การกดคนอื่นให้ต่ำแต่มันคือพลังงาน นะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนใจร้อนแล้วคุณหยาบคายคุณไปกดคนอื่นเขานะครับหรือคุณมองอย่างเช่นพนักงานเสิร์ฟเนี่ยคุณไปว่าเขาหรือเรียกเขาแบบไม่สุภาพหรือคนที่เป็นรปภ.คอยเปิดประตูคุณ ไม่รู้จักนอบน้อมกับเขานั่นคุณไม่ใช่คนไม่เกี่ยวอะไรความใจร้อนคุณมันเกี่ยวกับมารยาท นะครับแล้วก็สันดานของแต่ละคนซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับความใจร้อนเลย นะครับ ความใจร้อนเนี่ย มันคือพลังงานแล้วในแง่บวกของมันเนี่ยที่นอกเหนือจากจะทำอะไรให้สำเร็จแล้วมันยังเป็นก้อนพลังงานบวกที่ไม่สิ้นสุดอะ แล้วคุณจะต้องมีวิธีในการปล่อยพลังงานบวกนี้ออกไปเพื่อให้ได้พลังงานบวกเพิ่มขึ้นคุณอยากได้พลังงานเพิ่มขึ้นไหม มันก็เหมือนการลงทุนที่ถูกต้องคุณลงทุนที่ถูกต้องคุณได้ผลกำไรพลังงานบวกที่คุณมีอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ย คุณจะทำไงให้มันโตขึ้นเร็วที่สุด ถ้าเกิดว่าคุณไปแล้วแบบอย่างผมเนี่ยเวลาที่มีพนักงานมาต้อนรับเราก็จะขอบคุณเขานะครับบางคนไหว้ผมก็ไหว้กลับด้วยหรือโค้งกลับอย่างเงี้ยจะไม่มีการแบบเดินเลยลอยไปอย่างเงี้ยคือการทำแบบนี้ถึงมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าคุณได้ให้พลังงานบวกกับคนพวกนั้นใช่ไหมคนพวกนั้นบางคนเขา ชีวิตมันเบื่อหน้าเซ็งไม่มีอะไรแต่ถ้าเราแบบแค่เราแบบเห็นความสำคัญของเขาเล็กน้อยนะ เขาอาจจะมีพลังงานบวกเพิ่มขึ้นนิดนึงเลย เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยงานของเขาก็มีคนเห็นคุณค่า นะครับ พอมันเป็นแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ต่อไปอ่ะคุณอาจจะไม่เห็นปัญหาไม่เห็นผลอะไรตอนนี้นะแต่ต่อไปอ่ะมันจะส่งเสริมทำให้เกิดคุณมาที่นี่เขาก็จะสวัสดีคุณมาเขาคุณมีอะไรให้ช่วยเหลือเขาก็จะช่วยเหลือคุณมันก็จะดีกว่าเดิม ถูกป่ะ พลังงานบวกเนี่ยเราแบ่งให้คนอื่นได้แล้วสุดท้ายเนี่ยบางทีมันกลับมาที่คุณเองทำให้คุณยิ่งมีพลังงานมากกว่าเดิม เนี่ยจากแค่ความใจร้อนที่มันไม่น่ามีอะไรอ่ะมันกลายเป็นดีได้เฉยเลยอ่ะ แล้วคุณทำแบบนี้เรื่อยๆอ่ะมันจะทำให้คุณเห็นเลยว่า ถ้าคุณใจร้อนแล้วคุณควบคุมมันไว้ข้างในมันก็เหมือนคุณมีดาบเลเซอร์ใน Star Wars มันไม่ใช่ดาบแล้วโอ้โหพลังงานแตกซ่านไปทั่วคุณควบคุมมันให้ได้อยู่ในดาบอันเนี้ยซึ่งมันจะอานุภาพสูงสุดแล้วคนจะดูว่ามันเจ๋งมันเท่มันน่าถือมันแบบอยู่กับมันแล้วมันมีพลังอ่ะ คุณต้องเป็นแบบนั้น แล้วพอคุณเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งซึ่งคุณจะต้องคิดก็คือ ทำไมคนอื่นถึงเห็นว่าผมใจเย็นทั้งที่ผมใจร้อน ทำไม มันเป็นเพราะว่าผมเก็บความใจร้อนไว้ในตัวเองครับมันไม่จำเป็นจะต้องปล่อยมันออกมาถูกไหม คุณเอาความใจร้อนคิดในหัวก็ได้พลังงานมันไม่ต้องปล่อยให้มันออกมาข้างนอกถ้าคุณดูหนังกำลังภายในหรือว่าหนังอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีพลังอ่ะ คุณจะเจอความรู้อันหนึ่งนั่นก็คือ เวลาที่เราปล่อยพลังงานออกมาข้างนอกมันสูญเสียโดยใช้เหตุครับ คุณเสียพลังงานฟรีๆ โดยไม่มีประโยชน์เลยแต่ถ้าเกิดคุณเอาพลังงานนั้นมาเก็บไว้ในตัวเองห่อหุ้มตัวเองไว้มันจะเป็นพลังงานที่ไม่รั่วไหลมันจะมีประโยชน์กับคุณสูงสุดดังนั้นผมก็ทำแบบนั้นครับเพราะผมดูหนังพวกนี้เยอะแล้วก็ไม่รู้สึกว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเราปล่อยออกมามันเป็นการโชว์คนอื่น แต่มันไม่ได้ประโยชน์กับตัวเองคุณเก็บไว้ในตัวเองครับใจร้อนไว้ในตัวเองไม่ต้องแสดงมันออกมาก็ได้ ถูกไหม บางทีการแสดงออกมาเนี่ยมันทำให้คุณเกิดเรื่องโดยที่ไม่จำเป็นสมมุติว่า คุณขับรถไปแล้วมีคนมาปาดหน้าแล้วคุณใจร้อนไปไล่บี้มัน เกิดอะไรขึ้นไหมฮะคุณจะบี้มันชนะนะคุณใจร้อนไงบี้มันชนะ แต่ว่าคุณไปไม่ถึงเป้าหมายที่คุณจะไป ไปถึงช้า แพ้ สร้างเรื่องให้ตัวเองโดยใช้เหตุอะ แล้วความใจร้อนของคุณอะคุณเอาพลังงานมันไปทิ้งกับการที่คุณต้องไปไล่บี้ไอ้รถคันที่มันปาดหน้าคุณแทนที่คุณจะเอามันไปให้ถึงที่หมาย คุณเอาพลังงานคุณไปโยนทิ้งอะ ใช่ไหม ใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองไม่มีประโยชน์ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมจึงเก็บความใจร้อนไว้ในตัวเอง เอาไปใช้กับสิ่งที่ตัวเองต้องการคือเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ เหมือนคุณมีแว่นขยาย เอาพลังงานจากคนอื่นมาทำให้มันไม่ใช่แว่นขยายธรรมดาแต่เป็นแว่นขยายแบบเลเซอร์พลังงานสูงมีตลอดเวลาใครอยู่ใกล้เราต้องได้พลังงานบวกแบบนี้ และสุดท้ายนะครับ คือ มันถ้าเราเป็นคนที่ใจร้อนแล้วเราให้พลังงานบวกกับคนอื่นเนี่ย ผมว่ามันดีอย่างหนึ่ง อย่างมีทีหนึ่งอ่ะผมเปลี่ยนพลังงานความใจร้อนของตัวเองเป็นสิ่งที่ดี คือช่วงที่ผมอยู่อเมริกาผมไปใหม่ๆผมไปร้านอาหารไทยร้านหนึ่ง แล้วมันมีฝรั่งคนหนึ่งกินอยู่ข้างๆ แล้วเขาก็เรียกไอ้พนักงานต้อนรับเป็นคนไทยนะมาบ่น บ่นเลยบอกว่าคุณเนี่ยอาหารมันไม่ได้เรื่องมันอย่างนี้แต่เขากินจนหมดแล้วคือสรุปอยากจะชักดาบไม่จ่ายตังค์นั่นแหละ ก็บ่นจนกระทั่งเด็กคนนี้มันแบบร้องไห้อะนะครับ แล้วเขาก็ต้องเรียกผู้จัดการเรียกอะไรมาเคลียร์ ผมรำคาญในฝรั่งคนนี้มากเลยคือแบบ อะไรวะคือกินจนหมดแล้วอะแล้วยังมาอย่างนี้อีกอ่ะผมก็บอกแล้วเขาก็พูดจาไม่ดีกับพนักงานเสิร์ฟคนนี้ผมก็นี่เลยนั่งอยู่ข้างๆเขาแทนที่ผมจะไปเอาความใจร้อนตัวเองไปด่าฝรั่งใช่ไหมหรือทุบโต๊ะหรือเรียกตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ทำแบบนั้น ผมเอาความใจร้อนของตัวเองไปทำอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือ ผมก็เรียกพนักงานเสิร์ฟตัวนี้บอกว่า พูดเป็นภาษาอังกฤษนะคืออ่ะมาตรงนี้หน่อยนะครับ แล้วผมก็บอกว่าคุณเป็นคนที่บริการดีมาก ดีมากๆเลยแล้วก็ คือดีกว่าบริกรหลายคนที่มาดูแลนะครับ เสิร์ฟอาหารก็เร็วยิ้มแย้มแจ่มใส ผมรู้เลยว่าคุณต้องเป็นคนที่พยายามมากแน่นอนคือพูดให้ฝรั่งมันได้ยินเลย แล้วบอกว่านี่คือรางวัลของคุณผมทิปไป100 เหรียญ 3,000 บาท 3,000 กว่าบาทตรงนั้นเลยให้ฝรั่งมันเห็นไปเลยอ่ะแล้วผมก็มองหน้าฝรั่ง บอก ยังไงแล้วจะมีปัญหาอะไรฮะคือเราทิปไม่เกี่ยวอะไรมันเนี่ยคือการใช้ความใจร้อนของเราให้เป็นประโยชน์ ผมไม่ไปหาเรื่องเพิ่มให้ตัวเองโดยการไปต่อยฝรั่งใช่ไหม ผมให้พลังงานบวกกับเด็กคนหนึ่งซึ่งเขาอาจจะต้องการตอนนั้นจริงๆก็ได้ถูกไหมถ้าเราให้พลังงานบวกกับเขาต่อไปเขาก็จะเป็นไง ดูแลเราดี เนี่ยคุณ ต้องหาทางเอาพลังงานตัวเองที่มีเยอะเนี่ยออกไปในทางที่มีประโยชน์ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด แล้วการที่จะใช้มันเป็นประโยชน์ที่สุดเนี่ย คุณต้องใช้ประสบการณ์เท่านั้นและประสบการณ์คุณต้องคิดทุกขั้นตอนว่าจะเอามันไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงตั้งเป้าหมายให้ถูกต้องได้ยังไงมีเป้าหมายหลักก็ต้องมีเป้าหมายรอง ทำพลังงานตัวเองให้มันถึงตลอดเวลาถ้ามันไม่ถึงคุณก็เอาจากข้างนอกเข้ามาเนี่ย คือการพัฒนา แบบเด็กใจร้อนอย่างผมและผมก็ไม่คิดจะใจเย็นด้วยปัจจุบันนี้ผมก็ยังเป็นคนใจร้อนเหมือนเดิมนี่แหละ ส่วนคุณจะเห็นผมเป็นคนใจเย็นหรือคุณจะเห็นผมเป็นคนใจร้อนมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันผมก็ยังคงเป็นผมอย่างนี้อยู่ดีนั่นแหละแล้วทำทุกอย่างก็ด้วยความคิดแบบนี้ซึ่งมีมาตั้งแต่เด็ก เรื่องนี้มันก็เลยบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเชื่อในสิ่งไหน ขอให้คุณคิดดีๆ ทุกทาง มันสามารถไปถึงเป้าหมายได้ทั้งนั้นนั่นแหละขอให้คุณพัฒนามันให้เต็มที่ก็เท่านั้นเองมันเป็นวิธีของคุณ คุณอาจจะเป็นคนใจเย็นก็ได้นะแต่คุณต้องพัฒนาความใจเย็นของคุณให้มันเป็นความใจเย็นที่มีพลังตลอดเวลาคุณอาจจะมีโฟกัสกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งใจเย็นมากแต่ถ้าเกิดคุณขาดพลังงาน คุณก็เหมือนจรวดที่ไม่มีเครื่องยนต์มันก็ไปไม่ถึงเป้าหมายครับ อ่ะงั้นก็ผมเล่าให้ฟังเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมมีข้อเสนอแนะหรือคุณมีประสบการณ์ยังไงก็เอามาเล่าให้ผมฟังนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ